ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าสิ่งที่ผมเจอ มันเลวร้ายที่สุดในโลกนี้เลยล่ะ อีกแล้วเหรอ วันนี้ก็โดนอีกแล้ว เจ็บปอดจัง ยากนะ ที่จะทำให้แผลหายเร็วเนี่ย แต่ก้าวเถอะ มันแก้อะไรไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร เสียงแผ่วเบาจากมุมห้องกล่าวกับตนเอง แววตาไร้ทางออกเหม่อลอยราวกับไม่มีชีวิต แสงจากหน้าจอโทรศัพท์เด้งสว่าง จึงทำให้เหลียวตาไปมอง เงินคืนเมื่อไหร่ ข้อความจากแอปพลิเคชันสีเขียว ผมได้แต่มองและถอนหายใจทิ้ง เฮ้ย ฟังเพลงดีกว่า มือเปื้อนเลือดกดเข้าแอปพลิเคชันสีแดงยอดฮิตเพื่อหาเพลงที่ชอบ เพลงเริ่มบรรเลงไปเรื่อยๆ เขาหลับตาลงซึมซับเพลงเข้าสู่เบื้องลึกหัวใจ เขายิ้มด้วยความสุข ก่อนที่ภาพก่อนหน้าจะรั่วไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ไอ้เวรนี่มีปัญหามากนะใช่ไหม กูบอกแล้วใช่ไหมว่าให้เข้าหาเพื่อนน่ะ สนิทกับมัน แล้วเอาเงินมันมาให้กู เท้าหนาๆของพ่อแท้ๆกระแทกเข้าเต็มแรงที่เบ้าตาข้างซ้าย เขาตะโกนใส่อย่างรุนแรง ความโมโหของเขาจึงยับยั้งตัวเองไม่ได้ มือกระชากผมขึ้นและกล่าวว่าต่อด้วยคำเดิมย้ำซ้ำไปมา แม่ ผมเปล่งเสียงออกด้วยความเหนื่อย และเสียงผมมันก็แผ่วเบา สายตาของผมเหลือบไปเห็นแม่ที่ยืนมองอย่างหน้าตาเฉย ผมน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงสะอื้นดัง จนทำให้พ่อยิ่งได้ใจใหญ่ ร้องไปสิ ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอก เขาพลิกตัวของผมให้นอนหงาย และใช้เท้าข้างขวากระแทกลงที่ใต้ราวนมของผมด้วยความแรง ผมเริ่มกำเดาไหล และนิ่งหยุดสะอื้น ไป กลับห้องมึงไป อย่ามาให้กูเห็นหน้านะถ้าไม่มีเงินน่ะ ผมไม่รอช้า รีบลุกขึ้น แต่ด้วยความอ่อนแรง ผมล้มลง ก่อนจะลุกขึ้นอีกครั้ง และเดินทั้งที่ยังเจ็บตรงเข้าไปในห้อง เฮ้ย ได้ยินฉันไหม ร่างกายถูกเขย่า เสียงผู้ชายพูดภาษาอังกฤษพยายามปลุกผม ผมลืมตาตื่นขึ้นและตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นนั้นคือผมอีกคน คุณเป็นใคร ผมอีกคนเหรอ ผมเลยถามออกไปทั้งที่ไม่ได้คิดอะไรเลย เอ้า พี่ ผมก็น้องพี่ไง เราเป็นฝาแฝดกันจำไม่ได้เหรอ เขากล่าวกับผม และไม่รอช้า มือหนาช้อนที่ใต้วงแขนทั้งสองข้างยกขึ้นให้ผมยืน ไม่เห็นจะจำได้เลย อย่ามาล้อเล่นกันนะแซน ไปสวนที่พี่ชอบกัน มันชื่ออะไรนะตรงนั้นน่ะ ไม่รู้แฮะ ก็เรียกแค่สวนน่ะ เขาคว้ามือผมแล้วรีบวิ่งตรงไปที่รถทันที ในระหว่างที่เดินลงมา ผมเห็นพ่อและแม่ของผมนั่งคุยยิ้มแย้มกันสนุกสนาน โดยที่พ่อผมไม่ได้เมาหัวทิ่มหัวตามแบบก่อนหน้า ส่วนแม่ก็ดูสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีหนำซ้ำเขายังชวนผมไปนั่งเล่นด้วย แต่ผมยังไม่ทันตอบอะไร คนแฝดของผมก็จูงผมออกมาจากบ้านซะแล้ว เขานั่งที่รถฝั่งคนขับ ส่วนผมนั่งข้างๆ ถึงจะยังไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆผมถึงได้มาเจอน้อง ถ้าจำไม่ผิด ผมไม่มีน้องด้วยซ้ำ เอาเป็นว่า นี่อาจจะเป็นความฝันที่ยาวนานก็ได้ คุณชื่ออะไรนะ เอ๊ะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ก็แซมไง โอ้ย อัลไซเมอร์เหรอ ผมเจ็บปอดและหายใจลำบากพอสมควร ผมก็เลยนั่งเงียบๆและไม่พูดอะไร เขาเหลียวตามองผมและยิ้มให้ ก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาว่า เป็นอะไรอ่ะ ไม่โอเคตรงไหนหรือเปล่า ผมมองหน้าบุคคลที่เรียกตัวเองว่าแฝด แล้วก็นึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ผมเริ่มน้ำตาคลอ และหลบหน้าเขาทันที นี่ มีอะไรบอกได้นะ ผมไม่ได้ตอบอะไร แต่ก็เพิ่งจะรู้สึกตัวว่ากระเป๋ากางเกงมีโทรศัพท์ จำไม่เห็นได้เลยว่าหยิบมาตอนไหน ก่อนที่จะหยิบ และเปิดเพื่อเช็คเวลา เวลา 8:34 น.เขามองผม ก่อนที่จะหันไปมองทาง ฉันรู้ว่ามาเร็วไป ฉันรู้ว่าสวนเปิด 9:30 น.แต่มันอดใจรอไม่ได้อะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ในระหว่างที่รอสวนเปิด เขาพาผมไปเดินรอบๆพาซื้อของกิน พอดีกับเวลาที่สวนเปิดพอดี ผมเดินเข้าไปในสวน ไปที่นั่งประจำ และได้นอนลงบนสนามหญ้า จากนั้นผมได้ผ่อนคลายโดยการมองท้องฟ้าอันกว้างไกล โดยที่ไม่มีอะไรมาบดบังเลย เว้นเสียแต่ต้นไม้ ยังชอบท้องฟ้าเหมือนเดิมเลยนะ เขาพูดพร้อมกับถือไอติมโคนสีขาวมาให้ อิ่มแล้วนะเนี่ย เราเดินกินกันตั้งชั่วโมงกว่าแล้วนะ ชิลมากพี่ชาย แบร่โอ้ไม่นะ ไอติมโคนเนื้อขาวเนียนสวยเอนตกไปอย่างเลือดเย็น ยังไม่ได้ชิมสักคำเลยป่ะน่ะ เขาหันมายิ้มให้ผม แล้วหัวเราะให้ ใบหน้านั้นไม่เห็นมีความเสียดายหรือเสียใจใดๆเลย นี่มันอะไรกัน อากาศประเทศไทยก็แบบนี้แหละ <laughs> เขาบอกผมแบบนั้น ก่อนจะกินที่เหลือให้หมด เนาะ ผมก็เพิ่งจะรู้สึกตัวว่า ไม่ว่าจะเดินหรือไปทางไหนก็ไม่เจอผู้คนเลย หรือแม้แต่ร้านขายของ แซมก็เข้าไปทำออกมาให้ ไม่แม้แต่จะต้องจ่ายตังค์ด้วยซ้ำ คิดว่าน่าจะเป็นฝันนั่นแหละ ไป Dream World กัน เดี๋ยวนี้เลย ฮะ อยากเล่นมานานแล้วอีบ้านผีสิงเนี่ย เสียดายฉันไม่น่าโตไวเลย โตก็เล่นได้นี่ งั้นก็ไปดิวะ วู้ฮู้ บ้านผีสิง เป็นสิ่งแรกและสิ่งสุดท้ายที่จะเล่นในสวนสนุกนี้ ผมและเขากลัวที่จะเข้าไป กีดกันกันจนสุดท้ายก็ต้องมาด้วยกันทั้งคู่ อ๋อที่เป็นสิ่งแรกและสิ่งสุดท้าย เพราะไม่เห็นจะมีเครื่องไหนเปิดเลยนอกจากอันนี้ ผมและเขากรีดกราดกันอย่างสุดเสียงเมื่อเจอผี หรือลูกเล่นแปลกๆในนั้น ผมมีความสุขมาก สิ่งที่วันนี้ที่เขาทำให้ผมฟื้นฟูสภาพจิตใจจนเต็ม 100% หลังจากที่ไม่มีมานาน และในขณะที่กลับบ้าน เป็นไง วันนี้สนุกไหม สนุกสิ ผมว่าผมต้องขอบคุณคุณนะ ที่ทำให้มีความสุขมากขนาดนี้ ปีนี้เราอายุเท่าไหร่กันแล้วนะ 18 เออว่ะ จริงด้วย วันนี้วันเกิดเรานี่ 4 พฤษภาคม เราไม่เคยมีความสุขในช่วงเวลา 18 ปีที่ผ่านมาเลยเนาะ เราลงรถ และเดินเข้าบ้านพร้อมกับพูดคุยกันไปด้วย นั่นสินะ แต่วันนี้มีใช่ไหม เขาถามแบบนั้น ผมเดินขึ้นไปห้องนอน เมื่อเปิดเข้าไป ทุกอย่างใหม่และสะอาดต่างกันกับก่อนที่ผมจะออกจากบ้าน เขานั่งบนเตียง ส่วนผมนั่งเก้าอี้ตัวโปรดที่มุมห้อง นี่ สุดท้ายเราก็มีความสุขแล้วนะ ฉันขอให้โลกนี้ใจดีกับเราทั้งคู่นะ หลับตาลงสิ ผมได้ยินแบบนั้นก็ทำตามที่เขาบอก เมื่อผมหลับตาลง ไฟถูกเปิดอีกครั้ง เป็นตัวของผมเองที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เก่าๆตัวเดิม ห้องเน่าๆห้องเดิม ผมกำลังจะหลับอีกครั้ง ตื่นจากความฝันได้แล้ว เราต้องไปกันแล้วนะ ผมลืมตาตื่นขึ้นด้วยร่างกายที่อาบเลือดจากปากผม ผมแน่ใจว่าผมน่าจะไอจนเลือดออกปาก ตอนนี้ผมเจ็บที่ปอดไปหมด และมันก็รุนแรงกว่าเดิม ผมอึดอัดและหายใจลำบากมากขึ้น หรือแทบจะหายใจไม่ได้เลย ผมพยายามหายใจทางปาก แต่มันก็ไม่เป็นผล สายตาของผมเบลอ มันพร่ามัวไปหมด ผมมองเห็นใครบางคนที่เหมือนกันกับผม เขาเดินเข้ามานั่งร้อยผมหมดลมหายใจไปช้าๆ ฉันขอโทษที่ปลุกนะ แต่เราต้องไปได้แล้ว ปอดของผมทำงานไม่ปกติ เลือดของผมก็ไหลเยอะมาก ผมดิ้นพล่านจากอาการแรงเฮือกสุดท้ายจนขาดใจ ร่างกายของผมหยุดนิ่ง และไม่รู้สึกเจ็บปวดอีก ผมลุกขึ้นนั่ง และมองหาคนที่เหมือนกับผมเมื่อกี้ แต่เขาได้หายไปแล้ว ผมยืนช้าๆ และหันไปมองจุดที่ผมนั่งบนเก้าอี้และพบว่า ร่างกายของผมนอนจมกองเลือดตัวเองอยู่ ผมห่างออกไปจากร่างกายเรื่อยๆ เหมือนวูบและหายไปในที่สุด ร่างกายถูกทิ้งให้เน่าเปื่อยกว่า2 วัน เพราะพ่อผมที่เมาเหล้าไม่กลับบ้าน ส่วนแม่ก็ป่วยขึ้นมาดูไม่ไหว ท้ายที่สุดเขาก็กลับมาพบว่า ลูกของเขาเสียชีวิตไปแล้ว และเขาได้โดนดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย และข้อหาอื่นๆอีกมากมาย เรื่อง ร้านค้าตอนตีสาม ในเวลาตีสามของทุกวัน จะมีร้านขายของเล็กๆที่ประดับประดาไปด้วยหลอดไฟสีแดงสด ปรากฏไปตามพื้นที่ต่างๆอย่างไม่ซ้ำในแต่ละวัน ลือกันว่า ด้านในของร้านขายแต่ของแปลกๆ ของที่ไม่เคยมีขายบนโลก ของที่เหมาะกับแค่วิญญาณเท่านั้น ร้านนี้เหมือนพยายามที่จะอยู่ผิดภพ มันเข้ามาบริการให้แก่วิญญาณที่ไม่สามารถจากโลกได้ และวันนี้มันก็มาปรากฏตรงข้ามบ้านของคุณ คุณนอนไม่หลับ แล้วก็รู้สึกเหงา ความหิวเชิญชวนให้คุณออกไปหาซื้อของกินภายนอกบ้าน คุณเดินออกมานอกบ้าน ล็อกประตูให้เรียบร้อย แต่เมื่อคุณก้าวขาลงทางเดินต่างระดับ ไอเย็นและความรู้สึกหวิวแล่นเข้ามาจนคุณเสียวสันหลัง คุณมองตรงไปที่หน้าบ้าน และเห็นสิ่งแปลกตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ร้านที่รอบๆและภายในร้านเป็นสีแดง รูปร่างบูดเบี้ยวเหมือนภาพวาดศิลปะในหอศิลป์ คุณเดินวนรอบร้านไปมาด้วยความสงสัย ก่อนที่จะตัดสินใจเดินเข้าไปแบบไม่ทราบสาเหตุ คุณพบว่ามันกว้างกว่าที่เห็นภายนอกนั้น ภายในร้านมืดนิดหน่อย บวกกับไฟสีแดงสลัวๆคุณเริ่มกลัวและอยากกลับบ้าน แต่เมื่อคุณจะก้าวออก กลับเหมือนมีอะไรมาดึงขาของคุณไว้ ตัวหนังสือสีแดงเรืองแสงปรากฏขึ้นที่ประตูร้าน เลือกสินค้าสักชิ้น และเดินออกไปอย่างสงบ คุณไม่มีทางเลือก จึงเดินเข้าไปเลือกสินค้าสักอย่าง คุณพบเครื่องดื่มมากมาย จึงคิดว่าจะเลือกน้ำผลไม้สักหน่อย คุณสะดุดตาเข้ากับเครื่องดื่มชนิดหนึ่งสีเหลืองสดดังสับปะรด คุณจึงหยิบขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียด ขวดไร้ฉลากปรากฏคำที่ต้องการจะสื่อกับคุณ ลองชิม คุณเปิดขวดนั้นชิมโดยอัตโนมัติ และพบว่ามันอร่อยมาก คุณเลยหยิบมันขึ้นมาเกือบ5 ขวด และเดินไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไม่มีแม้ผู้ใด ตัวหนังสือปรากฏขึ้นอีกครั้งตรงนั้น สินค้าฟรี เชิญกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ คุณเดินออกมาจากร้านเหมือนโดนมนต์สะกด แต่เมื่อก้าวขาทั้งสองข้างออกมา ร้านค่อยๆจางหายไป คุณงงนิดหน่อย แต่คิดว่านี่คงเป็นความฝัน เวลา เที่ยง 34 นาที คุณตื่นมาด้วยความงัวเงีย คุณลุกขึ้นมาจากเตียงและบิดขี้เกียจไปมา และทิ้งตัวให้หย่อนลง คุณเดินตรงไปห้องน้ำ กะจะแปรงฟัน แต่เมื่อสังเกตตัวเองภายในกระจก คุณถึงกับต้องขยี้ตาเพื่อให้ตาสว่างมากขึ้น ใบหน้าของคุณไร้ร่องรอยของสิว หรือว่ากะ และมันไม่มีอะไรเลย หน้าคุณใสยังเห็นได้ชัด คุณตกใจมาก แต่ก็แอบดีใจเล็กๆ คุณรีบวิ่งตรงไปที่ข้างล่าง และเปิดตู้เย็นเพื่อเช็คของที่เมื่อวานรับมา มันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ย ขวดน้ำขนาดเท่าฝ่ามือ ที่ด้านในขวดประกอบไปด้วยน้ำสีเหลืองสด คุณหยิบมันขึ้นมา1ขวดเพื่อจะกินมัน กินได้แค่ตอนหลังเที่ยงคืน ข้อความนี้ปรากฏขึ้น คุณเข้าใจว่านี่คงเป็นน้ำบำรุงร่างกายชั้นดี หรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณดูดีขึ้น คุณตื่นเต้นที่จะได้ลองกินมันอีก จากเราเอง วันที่2ของการกินน้ำบำรุง วันนี้เรากินน้ำขวดนั้น แล้วลองมองตัวเองผ่านกระจกเพื่อดูการเปลี่ยนแปลง เวลาผ่านไปกว่า10นาที เราก็เพิ่งจะสังเกตว่า เราตัวขาวขึ้น ขาวแบบขาวซีดเลย ขาวมาก แต่เราชอบนะ ขอบคุณเจ้าน้ำขวดนั้น วันที่3ของการกินน้ำบำรุง วันนี้เรากินและหลับไป เราง่วงมาก เพราะว่าเราทำงานหนัก แต่พอเราตื่นมาก็พบว่าเราไม่มีแผลบนร่างกายอีกแล้ว เราดีใจมากๆ เราดูเพอร์เฟกต์ ดูมีเสน่ห์เป็นที่สุด วันที่4ของการกินน้ำบำรุง จู่ๆข้างขวดก็ขึ้นคำเตือนว่าจำเป็นต้องกินทุกวัน เราเครียดมาก เราไม่เห็นร้านขายของนั้นอีกแล้ว ทำไมเราไม่เอามาให้เยอะกว่านี้นะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงน่ะเหรอ เราโกรธมาก โกรธจริงๆ จู่ๆขนบนร่างกายของเราก็ร่วงหมด รวมถึงเส้นผมและคิ้วด้วย เราเลยดูเป็นคนไม่มีขนเลย มันน่าเกลียดมาก เราเริ่มไม่อยากกินน้ำนั้นอีกแล้ว วันที่5ของการกินน้ำบำรุง วันนี้เรายอมกินไปเผื่อเส้นผมเราจะกลับมา กระดาษถูกขีดไปด้วยเส้นปากกา คุณยังไม่ทันเขียนจบก็พบว่าตนเองนอนกองไปกับพื้นเสร็จแล้ว ดวงตาของคุณไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลย ถึงแม้คุณจะลืมตาก็ตาม มือไม้หงิกงอแข็งกระด้างจนแทบจะผิดรูป น้ำสีแดงเข้มไหลออกจากทวารทั้งหก ตา หู จมูก ปาก ช่องปัสสาวะ และช่องถ่ายหนัก คุณนอนทรมานทั้งที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรเลย ไม่มีแม้แต่เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากปากของคุณ เพราะสิ่งที่คุณพ่นออกมา มีเพียงเลือดจากร่างกายของคุณเท่านั้นเรื่อง พิธีกรรมสุดแปลก เมื่อเพื่อนซี้อย่างตินเสียชีวิตด้วยสาเหตุร้ายแรง ซึ่งนั่นทำให้ทอมใจสลาย ทอมพยายามทำใจ จนเริ่มคิดอะไรบ้าๆและหาสิ่งนั้นผ่านทางอินเทอร์เน็ต วิธีติดต่อวิญญาณ เขาค้นพบอย่างง่ายดาย ทอมรีบกลับจากงานศพ และเตรียมอุปกรณ์เพื่อประกอบพิธีกรรมนี้ เริ่มทำพิธี 4 ทุ่ม ธูป1 ดอก เทียน2 เล่ม กระจก1 บาน ห้องต้องมืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากเทียนเท่านั้น ทอมเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ เดินมานั่งประจำที่ แล้วเริ่มพิธีอย่างไม่รอช้า ขอจงตามเสียงของข้าพเจ้า จงลุกขึ้นมา ทอมพูดประโยคเดิมอยู่3 รอบ พร้อมกับจุดธูปและเทียนตามลำดับ ติน ทอมเอ่ยปากเรียกตินครั้งที่1แต่เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทอมเรียกครั้งที่2ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นเดิม ทอมมั่นใจว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุด เขาคัดสรรมาอย่างดี มันไม่ควรจะมีข้อผิดพลาด ติน ทอมตะโกนลั่น และสังเกตเห็นไฟจากแสงเทียนสั่นไหวเหมือนมีแรงลมจากด้านหลังเขา ต้องสำเร็จสิ ทอมนิ่งไปครู่หนึ่ง และจ้องเขม็งไปที่กระจก เงาดำเดินออกมาจากความมืดตรงดิ่งมาทางด้านหลัง ทอมมองเงาสะท้อนผ่านกระจก แผ่นหลังเริ่มสัมผัสถึงความเย็นเยือกสุดขนลุก ติน เป็นไงบ้าง กูขอโทษ กูคิดถึงมึงนะ ปากเอ่ยทักทาย อาการแพนิคกล้ากลัวกำเริบ สายตาจ้องมองอย่างไม่กระพริบ เงาดำผงกหัวให้กับทอมหนึ่งครั้ง รอยยิ้มถูกส่งต่อให้เงานั่นอย่างเบาใจลง สิ่งที่ทอมทำต้องการมีเพียงเท่านี้ ขอแค่ได้ขอโทษ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้ แต่มีปัญหาเกิดขึ้น ทอมลืมว่าต้องจบพิธียังไง ทอมจำไม่ได้ว่าต้องดับเทียนทางฝั่งไหนก่อน ทอมโบกมือลา และปิดพิธีแบบเร็วที่สุด ทอมใช้ปากเป่าเทียนราวกับวันเกิดของเขา ไฟจากเทียนดับลง ห้องมืดสนิท ทอมพยายามคว้าโทรศัพท์ ส่องแสงไฟไปทางที่เงาดำมืดยืนอยู่เมื่อครู่นี้ หายไปแล้ว ร่างกายลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว วิ่งตรงไปเปิดไฟห้อง สิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ หญิงชุดแต่งงานสีดำลากพื้น ผิวซีดขาวราวกับไม่มีชีวิต จ้องเขาด้วยใบหน้าที่นิ่ง และดูเยือกเย็นน่าขนลุก ทอมตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วมือ เขาคิดว่าคุยกับตินแต่ไม่ใช่ นี่มันอะไรกัน ใครกันแน่ ไฟที่เทียนติดอีกครั้ง หญิงผู้นั้นชี้นิ้วมาทางทอม และร่ายมือเหมือนเป็นการบังคับ ร่างกายของทอมถูกโยนขึ้นด้วยความเร็วที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทอมถูกกระแทกเข้ากับเพดานห้อง แล้วเหวี่ยงลงมากระแทกพื้นอีกที แต่แค่แวบเดียว ทอมโผล่เข้ามาที่หน้าสวนสาธารณะ บรรยากาศรอบกายเป็นสีโทนมนไปหมด ทอมพบเจอกับตินเพื่อนรักของเขาวิ่งมาจับมือ และพาเข้าไปในสวนสาธารณะ เมื่อผ่านประตูรั้ว เด็กด้านในต่างเข้ามาต้อนรับด้วยรอยยิ้ม แต่ที่น่าผิดสังเกตก็คือ ทุกคนต่างใส่เสื้อผ้าที่ต่างยุคกันอย่างเห็นได้ชัด ตินพาทอมเดินไปเรื่อยๆ จนแทบจะลืมเวลาไปเลย ลืมเวลาเหรอ จริงด้วย ยังมีเวลาก่อนเที่ยงคืน ทอมเริ่มได้สติ และเขาต้องการที่จะออกไปจากที่แห่งนี้เพื่อดับเทียนเล่มนั้น เขาพยายามวิ่งออกไปที่ทางออก แต่กลับโดนเด็กๆดึงและขวางเอาไว้ ตินวิ่งเข้ามาและผลักทอมด้วยความแรงจนหลุดออกไปนอกทาง หนีไป ทอมมองเห็นแสงสว่างจากอีกด้าน และพยายามที่จะวิ่งไป แสงหรี่ลงเรื่อยๆ ทอมรู้สึกว่าตัวเองช้าลงมาก เขาจึงหันไปดูและพบว่า เป็นติมเพื่อนเขาที่ดึงเอาไว้ ทอมมองเห็นร่างกายจางลง ไม่สิ เป็นวิญญาณ และมีทิศทางแยกออกจากตัวราวกับวิญญาณจะหลุดออกจากร่าง ลืมเหรอว่าใครทำกูตาย ร่างกายของทอมถูกกระชากกลับเข้าไปที่สวนด้วยความเร็วและแรง เสียงกรีดดังระงมด้วยความเจ็บปวด วิญญาณโดนกระชากออกจากร่าง และไม่มีทางที่จะกลับออกมาอีก เพิ่มเติมพิธีกรรม สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดจากเวทมนต์ของแม่มดชุดแต่งงานสีดำ นางจะใช้วิธีล่อเหยื่อโดยการนำบุคคลที่เป็นที่รักของเหยื่อมาขังไว้ในสวนสาธารณะ และบันดลใจปล่อยให้ทำพิธีกรรมจนเป็นไปตามแผน นางจะดูดกินเลือดเนื้อ ร่างกายของเด็ก ในระหว่างที่เด็กกำลังหาทางหนีออกมา เมื่อวิญญาณถูกดึงกลับเข้าไป ก็จะไม่มีทางออกมาได้อีกแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะวันนี้เนี่ยมาให้ฟังถึง3เรื่องด้วยกันนะครับก็เพื่อนๆงงเรื่องไหนหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆชอบเรื่องราวเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์บอกกันไปที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับผม และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่า Star Roxanne ด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับก็สามารถแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ